มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศี มีน ไพ่ใบแรกทำบุญตักบาตรใบที่สองถวายเทียนใบที่สามทำบุญอาหารสัตว์แม่โว้ยคุณผู้ชมไพ่ใบแรกก็ทำบุญตักบาตรซะแล้วเหมือนที่ผมเรียนให้เพื่อนสมาชิกตั้งแต่ตอนแรกอะครับว่าถ้าใครมีปัญหานะฮะตอนนี้เรื่องการเงินเรื่องการทองเนี่ยใครเคยทำแท้งคุณผู้ชมตักบาตรสักนิดนึงนะครับทำให้ได้นะคุณผู้ชมเชื่อผมนะไม่งั้นมันติดนะเดี๋ยวเด็กมันปัดหมดนะเวลาเรามีเรื่องมีราวเรามีอะไรเงี้ยเงินมันกำลังจะเข้าเนี่ยเดี๋ยวเขาปัดออกหมดนะมันเข้าไม่ถึงนะใส่บาตรแล้วอุทิศบุญให้บุตรที่เคยทำแท้งสักนิดหนึ่งแต่ถ้าใครไม่เคยมีภาวะแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมผมอยากเรียนเพื่อนสมาชิกให้ทราบว่าคุณผู้ชมใส่บาตรสักนิดหนึ่งและใส่บาตร3วัน ถ้าเป็นไปได้นะฟังให้ดีนะใส่3วันติดเลยนะหลังจากฟังคลิปผมเนี่ยหรือเข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกาแล้วเนี่ย คุณผู้ชมทำให้ได้นะ ทำให้ได้นะผมบอกก่อนเลยนะทำให้ได้แล้วขอให้ทำให้ได้3วันเนี้ยนะใส่แต่นมถั่วเหลืองอย่างเดียวหรืออะไรก็ได้ที่เป็นผลไม้ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีการเบียดเบียนเลยแล้วอุทิศบุญครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมให้เจ้ากรรมนายเวรเลย3วัน บอกเอารับบุญไปเลยฉันใส่บาตรมาให้แล้วฉันไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้มีเนื้อสัตว์เกี่ยวอะไรเกี่ยวข้องกับตรงนี้เลยทำไปเลยเอาไปเลยบุญตรงนี้แล้วเลิกยุ่งกับฉันนะโมทนาสาธุให้ฉันนะ คุณผู้ชมบอกแบบนี้ไม่งั้นชาวราศีมีนบางท่านเหนื่อยนะครับบางท่านถึงกับวิกฤตแล้วมีหมายศาลมาแปะหน้าบ้านแล้วอ่ะ ส่วนมากเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเมื่อคนรักกันเนี่ยมันก็ต้องพูดไพ่ใบที่สองถวายเทียน คุณผู้ชมครับการถวายเทียนครั้งนี้เหมือนเป็นการนำแสงสว่างให้กับคุณผู้ชมแต่ถ้าใครนะฮะมีโอกาสนะฮะไปวัดยวนคุณผู้ชมซื้อเทียนบาทหนึ่งเนี่ยเอาไปถวายนะฮะหรือตั้งไว้ข้างหน้าหลวงพ่อเบาเอิงสักนิดหนึ่งและถ้าใครนะครับไม่สามารถที่จะเดินทางมาวัดยวนสะพานขาวได้คุณผู้ชมถวายเทียนหน่อยเพราะว่ามันมืดมิดเหลือเกินชาวราศีมีนมันจะหันซ้ายไปพึ่งใครหันขวาไปพึ่งใครบางทีโทรหาญาติพี่น้องญาติพี่น้องยังไม่หยิบยื่นความช่วยเหลือให้เราเลยและชาวราศีมีนเป็นแบบนี้สู้ด้วยตัวเองมาโดยตลอดและไม่ค่อยอยากจะพึ่งใคร ถ้าชาวราศีมีนเนี่ยไม่ถึงเวลาจริงๆนะไม่เหลือบากกว่าแรงจริงๆนะจะไม่ยกหูโทรศัพท์เลยนะหลายคนเป็นแบบนี้ครับ เพื่อนๆนะฮะพี่ๆนะฮะแม่ๆสมาชิกที่มาดูดวงกับผมเนี่ย จะเป็นแบบนี้เกือบทั้งหมดและครั้งนี้เมื่อไพ่ถวายเทียนเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนคุณผู้ชมอย่าพลาดนะไปนำแสงสว่างให้กับชีวิตสักนิดหนึ่ง นึกออกไหมฮะไปนำแสงสว่างนะฮะครั้งนี้นะฮะเปิดบุญรับบารมีให้ชาวราศีมีนสักนิดหนึ่งทำให้ได้และที่สำคัญที่สุดนะครับจงตั้งใจทำและทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์อย่าหน้าบึ้งมันนะหน้าบึ้งเข้าวัดเลยโอ้เนี่ยตามหมอดูเนี่ยมันให้ฉันมาเนี่ยโอ้โหอย่างงู้นอย่างงี้โอ้โหคุณผู้ชมทำบุญไม่ได้บุญแต่เวลาไปทำเนี่ยให้มีความสุขชวนสามีไปชวนพ่อไปชวนแม่ไปชวนเมียไปลูกๆไปแหมไปวัดกันหน่อยลูกปะครั้งนี้ไปทำบุญกันนิดนึงเชื่อมสัมพันธ์ตรงนี้ครับให้ครอบครัวเราเนี่ยมีความสุขเพราะบางทีนะเงินมันไม่มีนะมันทะเลาะกันบ่อยนะ และชาวราศีมีนเป็นแบบนี้นะเวลาเงินหมดมันทะเลาะกันนะไพ่ใบสุดท้ายทำบุญอาหารสัตว์ คุณผู้ชมไพ่ทำบุญอาหารสัตว์เนี่ย ผมดูไพ่นะฮะในจำนวน12ราศีคุณผู้ชมเชื่อไหมไม่มีออกซ้ำเลยและไพ่ใบที่ออกเยอะที่สุดนะคือศาลไม้กับบ้านเรือนไทย ออกเกือบทุกราศีแต่ไพ่ของชาวราศีมีนแม้แต่กระทั่งไพ่แห่งการทำบุญเนี่ยไม่มีราศีไหนเหมือนเลยนะ แล้วครั้งนี้ไพ่ทำบุญอาหารสัตว์เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมวัดวาอารามใกล้บ้านนะหมาแมวมันเยอะนะคุณผู้ชมนะเอาไปฝากหลวงลุงฝากหลวงน้าหน่อยนะบอกหลวงลุงโอ้หมามันเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวหนูเนี่ยเอาอาหารหมามาให้เอาอาหารแมวมาให้นะคุณผู้ชมเอาไปทำบุญตรงนี้นิดนึงนะครับการทำบุญอาหารสัตว์เนี่ยมันจะส่งเสริมเรื่องโภคทรัพย์นึกออกไหมฮะมันจะทำให้เราเนี่ยมีกินมีใช้ไปตลอดคิดสิ่งใดนะฮะมันจะได้สมหวังดังปรารถนาไม่มีการติดขัดแล้วที่สำคัญนะครับการทำบุญอาหารสัตว์เนี่ยจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคุณผู้ชมลองสังเกตนะ เอาลองดูก็ได้ตอนนี้ใครเป็นหวัดเนี่ยหรือใครไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวหรือมีโรคประจำตัวคุณผู้ชมลองทำบุญอาหารสัตว์ดู นะครับหรือทำง่ายๆก็ได้บางทีไม่อยากจะซื้อก็ไปซื้อขนมปังซื้อไออาหารเม็ดอาหารปลาให้ปลาในน้ำก็ได้แล้วครั้งนี้นะครับเมื่อมีไพ่ภพภูมิเกิดขึ้นย้ำอีกครั้งหนึ่งชาวราศีมีนอุทิศบุญนะครับเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนเลยให้เจ้ากรรมนายเวรมากๆบอกเฮ้ยเจ้ากรรมนายเวรมึงใจเย็นๆหน่อยเว้ยมึงอย่าทำร้ายกูหนักเว้ยกูเจ็บมาเยอะแล้วเดี๋ยวกูทำบุญเดี๋ยวฉันทำบุญให้แกนะแกอย่าทำฉันหนักเลยฉันเหนื่อยเหลือเกินแล้วพยายามให้บ่อยๆนะครับเดือนนี้ทั้งเดือนคุณผู้ชมเชื่อผมปัญหาและอุปสรรคตรงนี้จะผ่านพ้นได้ครับ ก่อนจากกันวันนี้ชาวราศีมีนที่เป็นที่รักของผมทุกท่าน ผมอยากให้ชาวราศีมีนพิมพ์คำว่าราศีมีน ให้ผมสักครั้งนึงครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ ผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีมีนทุกท่านครับ คุณผู้ชมผมจะเล่าอะไรให้คุณผู้ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลาผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่ พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ 40-50 ปีอ่ะผมว่าคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญ คุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันเนี้ยตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านนี่แหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือซื้อไปเป็นของขวัญนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ได้นะครับเดี๋ยวท่านจะงงแหม แหมลูกอีฉันนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะมันนะอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีฉันจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปลิดทิ้งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโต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